พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนเมื่อผู้วินิจฉัยสิ้นชีวิตบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่2ข้อ19พระธรรมข้อที่19และต่อมาเมื่อผู้วินิจฉัยนั้นสิ้นชีวิตแล้วเขาทั้งหลายก็หันกลับและประพฤติตัวชั่วร้ายเสียยิ่งกว่าบรรพบุรุษของพวกเขาโดยไปติดตามพระอื่นๆเพื่อปรนนิบัติพระเหล่านั้นและกราบไหว้พระเหล่านั้นเขาทั้งหลายไม่งดเว้นจากการกระทำของพวกเขาหรือหันไปจากทางดื้อดึงของเขาทั้งหลายนี้ เราได้เห็นว่าผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่มีความยำเกรงพระเจ้ามีอิทธิพลเชิงบวกต่อจิตวิญญาณของชนชาติอิสราเอลในตอนนี้เราเห็นผลตรงกันข้ามที่เกิดขึ้นเมื่อผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณเสียชีวิตอิสราเอลที่ดื้อรั้นกลับไปปรนนิบัติพระอื่นและประพฤติตัวชั่วร้ายยิ่งกว่าบรรพบุรุษของพวกเขาราวกับว่าการเสียชีวิตของผู้วินิจฉัยได้ปลดปล่อยพวกเขาจากข้อจำกัดและทำให้พวกเขามีอิสระในการปรนนิบัติพระอื่นที่อยู่ในใจของพวกเขาคริสตจักรมีผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวไม่ได้บ้านจะมีเพียงบิดาที่เป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่ยำเกรงพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้บรรดาบุตรหลานท่านเองก็จะมีเพียงบิดามารดาในบ้านที่ยำเกรงพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้ความสัมพันธ์กับพระเยโฮวาไม่ใช่การติดตามผู้นำที่เป็นมนุษย์แต่เป็นการมีความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับพระเยซูคริสต์ แม้จะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ยังให้คริสตจักรที่เราร่วมนมัสการยังคงมีผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ยำเกรงพระเจ้าในช่วงที่ทรงยึดเวลาการเสด็จกลับมาของพระองค์ก็ขอให้มั่นใจว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อเราจะไม่เข้าไปมีส่วนในลัทธิหรือความเป็นตัวตนของเรา ท้ายที่สุดเราต้องขอบคุณที่มีผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่ไม่มีวันเสียชีวิตพระคริสต์ทรงเป็นเจ้าบ่าวนิรันดร์ของคริสตจักรพระองค์ทรงชนะความตายทรงเป็นขึ้นมาและบัดนี้พระองค์ประทับอยู่เบื้องขวาบนบัลลังก์พระเจ้าโดยกำลังอธิษฐานอ้อนวอนเพื่อเราหากเรารับให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงและจดจำพระองค์ในทุกด้านของชีวิตแล้วเราจะยังใช้ชีวิตแบบนี้ในตอนนี้หรือไม่ ใคร่ครวญโดยจับจ้องที่พระเยซูผู้ให้กำเนิดความเชื่อของพวกเราและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของพวกเราสำเร็จผู้ซึ่งเพราะเห็นแก่ความปิติยินดีที่ทรงตั้งไว้ต่อพระพักตร์พระองค์นั้นได้ทรงทนเอากางเขนโดยทรงเหยียดหยามความละอายนั้นและประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าแล้วฮีบรูบทที่12ข้อ2ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้เรานั้นยำเกรงผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณในคริสตจักรของเราอธิษฐานเผื่อท่านและตัวเราเองนั้นจะมีชีวิตที่สนิทสนมกับพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานในการติดตามพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน